ป๊ามารีวิวเปิดการขายหน่อย รีวิวหน่อย รีวิวหน่อยอะ
เอาเลยเหรอ เปิดเลยใช่ไหมอ่ะ เด็กๆเงียบๆก่อน ขอรีวิวของก่อน เนี่ยแตะนิดเดียวเนี่ยวิ่งปื๊ดเลย อ่ะเดี๋ยวเบื้องต้นรีวิวเรื่องของตัวระบบไฟฟ้ากันก่อนแล้วกันนะครับ ระบบไฟฟ้าของรถคันนี้เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อน ปิด off ก่อน ปิดเสร็จปุ๊บเวลาเราเปิดใช่ไหม แค่นี้เองแล้วระบบไฟก็จะขึ้นโชว์เรื่องของแบตเตอรี่ คันนี้เป็นระบบเดิมญี่ปุ่นนะ เรื่องของความแรงนะครับ ก็สำหรับตัวนี้มี low มี กลางแล้วก็มี high ก็คือสูงสุดนะครับ อันนี้ผมปรับ low นะ ผมแตะติดเดียวก็พุ่งแล้ว ก็คือมันช่วยผ่อนแรงอ่ะ เนี่ย จะตืดตืดเลย ถ้าให้แรงหน่อยก็ขี่อย่างเงี้ยปั่นพุ่งเลยเนี่ยปั่นพุ่งเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวจะ ไล่ทีละอย่างกันก่อนเลย คือ 1 รถคันนี้สามารถปรับโหมดเรื่องของเนี่ย low กลางแล้วก็ความแรงได้นะครับ high ตัวนี้จะเป็นสถานะแบบบอกแบตเตอรี่เวลาเราปิด ก็กด off ค้างพอเราจะเปิดก็กด on เท่านี้เองระบบการใช้งานง่ายมากๆนะครับ ไปต่อมามาดูเรื่องของชุดคอแล้วกัน ชุดคอเนี่ยก็จะได้เป็นแบบว่า แนวออกแนวคลาสสิกหน่อยกันเขาเรียกว่า Land Cruiser นะครับตัวนี้ มาพร้อมเกียร์ มาพร้อมเกียร์ Shimano Next ตัวนี้นะครับ3เกียร์บิดขึ้นบิดลงแบบนี้ ปลอกแฮนด์เดิมหมดมา ตัวถังอลูมิเนียมสีดำดุๆแบบนี้ ล้อไซส์ขนาด 26 นิ้วเป็นอลูมิเนียมมีตะแกรงซ้อนท้ายหลังให้แบบนี้นะครับ มาดูตัวเครื่องกันบ้าง ตัวนี้ตัวเครื่องของยี่ห้ออะไร เป็นตระกูล Mid Drive นะครับตัวนี้ มาดูเครื่องกัน ตัวนี้เป็นเครื่องของ Sunstar ครับตัวนี้ เป็นของ Sunstar ถือว่าดีมากเลยตัวนี้ ดูขาตั้งดูงาน นะครับโหครบครบจบจบไปเลยกทญี่ปุ่นอยู่ครบแบบนี้ สำหรับรถคันนี้ แบตเตอรี่สามารถถอดออกมาชาร์จได้แบตเตอรี่ผมมีประกันให้ 10 เดือนนะ อนาคตแบตเตอรี่เสื่อมเสียแพ็คแบตใหม่กับผมราคาอยู่ที่ 3,500 บาทอย่างดี รับประกันให้อีก 10 เดือน อายุการใช้งานก็อยู่ที่ประมาณนัก 2 ปีครึ่งถึง 3 ปี รถเนี่ยอยู่กับเราคงทนไปแบบนี้ เอาไปเลยราคา 18,000 บาทถ้วนจะส่งฟรีทั่วไทย อยู่กับเราอีกนานๆ วันนี้รีวิวสินค้ารถคันนี้แต่เพียงเท่านี้มีมาแค่คันเดียวนะ ฮืดพุ่งแล้ว โอ้ย แต่นิดเดียว ตามไม่ทัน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  ตามไม่ทันเร็ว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